สวัสดีค่ะ ชื่อสุมนดีงามทรัพย์นะคะ เรียกพี่เล็กก็ได้ค่ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ตำแหน่งประสานงานโครงการค่ะ พอดีไปเดินงานบ้านและสวนนะคะ แล้วก็เห็นเตียงหยกก็เลยลองไปนอนดู นอนแล้วก็ประทับใจติดใจ <laughs> ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยค่ะ สรุปวันนั้นซื้อมาทีเดียวสามตัวเลยค่ะ ตอนนั้นซื้อรุ่น standard เขามีพรีเมียมแต่ว่าพอดีอยากได้หลายตัวก็เลยตัดสินใจซื้อ standard มาก็ดีเหมือนกัน ตั้งแต่ปี หกสิบ เนาะก็ สามสี่ ปีแล้วค่ะ จริงๆไม่มีโรคประจำตัว แต่ว่าเป็นคนที่แบบช่วงหลังๆมาร่างกายเราเย็น เวลาเย็นมันเย็นถึงกระดูกเข่าขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่รู้จะทำยังไงว่าเราใส่เสื้อก็ไม่หายเพราะมันถึงกระดูก พอรู้ว่าเตียงหยกเนี่ยมันใช้ความร้อน แล้วเราไปสัมผัสเนี่ยมันอุ่น เออเราก็มีความรู้สึกว่าอยากได้ ก็มีความรู้สึกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเย็นแล้วค่ะ ร่างกายก็คือปกติ อ๋อให้ใช้ค่ะ เพราะว่าซื้อมาสามตัวเนาะ ก็เลยเอ่อให้แฟนใช้ตัวหนึ่ง แล้วก็ส่งไปให้พี่สาวใช้ตัวหนึ่ง เพราะว่ามีอาการปวดเมื่อย แล้วก็เดินไม่ค่อยสะดวก ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ ก็เลยส่งไปให้พี่สาวใช้ ก็รู้สึกว่าเขาใช้ก็ดีขึ้นนะคะ เดินคล่องเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นบ่นว่าปวดขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปเที่ยวกันก็สนุกสนานเดินได้ ก็อยากแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สุขภาพดีหรือไม่ดีก็ใช้ได้หมดค่ะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เตียงหินหยกนะคะ ก็แนะนำยี่ห้อ GNR ค่ะ เขามีบริการหลังการขายเนาะ มีนวดสปา มีอะไรแบบมาแล้วสุขภาพจะดีค่ะ